สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับน้องมิ้นปากน้ำเกรียงไกรอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะน้องมิ้นจะมาขอรีวิวนะคะ เป็นรถเก๋งนะคะ แบรนด์นิสสันบ้างนะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นรถเก๋งห้าประตูนะคะ ลูกค้าจ๋ากว้างมากนะคะ เมื่อสักครู่นะคะก็คือเออทางทีมช่างนะคะล้างทำความสะอาดเสร็จนะคะน้องมิ้นก็รีบนะคะ รีบขับมารีวิวกลางแดดๆแบบนี้ให้ลูกค้าได้ดูได้ชมกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถเก๋งห้าประตูนะคะ ที่สามารถบรรทุกคนได้ก็เยอะนะคะ บรรทุกของได้ก็เยอะนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมินด้วยนะคะ เมื่อกี้นะคะน้องมินขับมาก็คือแบบว่าข้างในนะคะ มองไปข้างหลังเนี่ยกว้างมากลูกค้าจ๋าเพราะฉะนั้นนะคะท่านใดที่มีครอบครัวใหญ่นะคะ แล้วก็อยากได้รถเก๋งนะคะ ราคา สามแสน ต้นๆนะคะ ผ่อนประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เพราะว่า วันนี้นะคะน้องมิ้นมีโปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆโดนๆมาให้คุณลูกค้าด้วยนะจ๊ะโฉมหน้าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋า โฉบเฉี่ยวนะคะ ตาไฟนะคะ ตัวนี้ตัวนี้รุ่นนี้จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ ด้านหน้านะคะ หุ้มด้วยโครเมียมแบบนี้ นะคะ ทะเบียนนะคะหกแปดหกเจ็ดนะคะ ทะเบียนสวยเลขออกบ่อย <laughs> นะคะเลขออกบ่อยนะคะ ท่านใดที่สนใจนะ ติดต่อหาน้องมินได้เลย เดี๋ยววันนี้นะคะน้องมินพาลูกค้านะคะ เดินชมบริเวณรอบๆคันกันนะคะ ตัวนี้นะคะเวลาจอดกลางแดดสวยมากลูกค้าจ๋าเพราะว่าคันนี้นะคะของเขานะคะไม่ใช่สีขาวธรรมดานะจ๊ะรุ่นนี้นะคะเขาผลิตมาเป็นสีขาวมุกเลยนะจ๊ะผลิตมาเป็นสีขาวมุกเลยนะคะ มาพร้อมกับแม็กแท้แม็กเดิมจากโรงงานนิสสันเลยนะคะ ลูกค้าจ๋ารถมือสองสภาพป้ายแดงแน่นอน ป้ายแดงยังไงลูกค้าจ๋าคันนี้นะคะ เป็นรถยนต์ปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็นรถยนต์ปี สองพันสิบแปด ลูกค้าจ๋ารถไม่มีช้ำแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมินเปิดให้ลูกค้าชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลย อันนี้ตัวจับเปิดปิดประตูนะคะ เงามากลูกค้าจ๋าเป็นรถมือสองสภาพป้ายแดงแน่นอนนะคะ เบาะของเขานะคะ ตกแต่งด้วยสีดำตัดขาวประมาณนี้นะจ๊ะ เป็นเบาะผ้านะคะ คอนโซลด้านหน้าจะเป็นประมาณนี้เลย เกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะ ตัวนี้จะมีแอร์แบ็กให้สองลูกนะคะ ก็คือถุงลมนิรภัยนั่นเอง จะมีฝั่งคนขับแล้วก็คนนั่งข้างด้วยนะจ๊ะ ระบบช่วยเบรก เอ บี เอส นะคะสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวมิ้นเปิดให้ดูนะคะ ว่ากว้างยังไงลูกค้าจ๋าดูจาก ความกว้างนะคะ เหลือเยอะมากนะคะ ช่องที่วางเท้าวางขาเนี่ยเหลือเยอะมากลูกค้าจ๋าเหลือเยอะมากนะคะ ดูได้เลยนะคะ รถไม่มีช้ำแน่นอน คันนี้นะคะ เจ้าของเก่าเป็นผู้หญิงนะคะ เจ้าของเก่าเป็นผู้หญิงดูแลรักษารถดีมากนะคะ คันนี้รถไม่มีช้ำแน่นอน เป็นรถยนต์ปี สองพันสิบแปด นะคะ ไมล์แท้ไมล์น้อยนะคะคันนี้ เดี๋ยวมิ้นเปิดให้ดูตัวห้าประตูด้านหลังนะคะ สามารถพับเบาะได้ด้วย นะจ๊ะสามารถพับเบาะได้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ กว้างมาก นะคะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสน ต้นๆเอง เพราะว่าเป็นรถยนต์เข้าใหม่นะคะ ราคามิ้นยังไม่ทราบนะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักแชทนะคะ หรือว่าโทรสอบถามหาน้องมิ้นได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สอง เก้า ตามด้วย สองพัน นะคะ ลูกค้าจ๋า ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สอง เก้า ตามด้วย สองพัน นะคะ เพราะฉะนั้นท่านไหนที่อยากได้นะคะ รีบเลยลูกค้าจ๋า ตอนนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่จอง สองพัน นะคะ มิ้นมีโปรจับไข่ให้ด้วย มีโปรช่วยค่างวดด้วย ห้างวด นะคะ แล้วก็โปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมาย ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นระบบ push start ด้วยนะคะ เป็นระบบ push start ด้วยนะคะ กุญแจมีมาให้สองดอกนะคะ ลูกค้าจ๋า ก็ ก็คืออันนี้นี่เองนะ มีมาให้สองดอกเลยนะคะ สำหรับตัวนี้มีกุญแจสำรองให้ด้วย นะคะ โอเค มิ้นฝากนิดนึงนะคะ ฝากลูกค้านะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิ้นด้วยนะคะ ของมิ้นเนี่ยลูกค้าท่านไหนที่อยากติดตามนะคะ หรือว่าสนใจรถมือสองนะคะ ติดตามน้องมิ้นนะคะ ได้ที่เพจนะคะ ปากน้ำเกรียงไกรสาขาบางพลีนะจ๊ะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ช่องทาง YouTube นะคะ ปากน้ำเกรียงไกรสาขาบางพลีนะคะ หรือลูกค้าสามารถพิมพ์นะคะ น้องมิ้นขายรถมือสองได้เลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นเลย แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ช่องทางการโทรนะคะ ก็คือ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สอง เก้า ตามด้วย สองพัน นะคะ สำหรับยังไงวันนี้น้องมิ้นต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า